สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทูชั่นนาวขอเสนอการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล หรือว่าไทยฟุตบอลไทยลีก1นะครับเราไป ดูเกมจาก3อ่าวครับเกมที่พีทีประจวบ เล่นในบ้านเกมนัดสุดท้ายของซีซั่นนะครับ เจอกับทรูแบงค็อกครับคุณปวีณพุทธสุรโรจน์และกับผมธีรยุทธ์บรรณษารับหน้าที่บรรยายครับ เกมเริ่มครับ เป็นฝั่งของ เก็บได้ครับจิรพันธ์ อ้าวมีพื้นที่อยู่แล้ววางเท้าซัดลูกนี้โอ้โหฉัตรมงคลครับติดเซฟ เก็บตกยิงมุมแคบไม่ได้ครับโอ้โหโอกาสได้ลุ้นเป็นของพีทีประจวบเกือบได้นำเลยครับ
เหมือนจะโดนขาปฏิวัติด้วยนะครับ ก่อนที่บอลจะออกนี่ครับจับแล้ววอลเล่เลยนะครับโอ้โห
เอาตรงกลางยัง เสียไปกันมาอยู่ด้านหน้ามีตัวขยับแล้วครับให้ทางกรีกอร์แล้ววิ่งแซงมาเรลกรีกอร์ยกมาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสุดๆครับกรีกอร์ โอ้เร็วจีนะครับประจวบขึ้นนำ 1-0 แล้ว
ตัวเองด้วยนะครับสำหรับกรีกอร์เนี่ยครับ สปีดวิ่งหนีจากโมเนลทอมเบียมาครับก่อนที่จะชิปผ่านโตของปฏิวัติเข้าไปนะครับสารัตก็ปล่อยเลยครับให้เครดิตกับกรีกอร์ไปจังหวะให้ของการดารินก็ถือว่าวางให้มาสวยด้วยนะครับและใส่ความแข็งแกร่งนะครับเบียดหนีมาก่อนที่จะยิงลูกนี้เข้าไปได้นะครับ
ให้มาที่มูเซนครับในกรอบมี2มูเซนตักโอ้โหโด่ง ว่าด้านไกลเอ้ายังมีอยู่นะครับยังมีวันชัยเอาละครับดูบอลของวันชัย วันชัยเปิดยัดมาเปลี่ยนทางไม่ได้ครับจังหวะสกิดของมามูดนะครับไม่มีปัญหาสำหรับโสพลวิทย์ ปกเกล้าอนันต์ รุ่งรัตน์ทางขวานิติพงศ์มีเติมครับรุ่งรัตน์ดึงเข้าในแล้วเปิดโค้งมาได้โฉบโขกลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้จังหวะวางให้กับทางมามูดแต่ว่าได้โขกติดเซฟโสพลวิทย์ครับ
แต่ว่าบอลสุดท้ายนี่ ยังไม่เด็ดขาดพอจังหวะขวิดของมามูดบอลมันไม่ได้แรงมากแล้วก็สมพลวิทย์เองก็ยืนตำแหน่งได้ดีนะ
มามูดพลิกเล่นเองมามูดคลองหลายจังหวะแล้วเสียบอลซะแล้วครับมาคลองบอลนานเอาครับโอกาสขี้กอหนีกอขวาเห็นแล้วครับเอาละครับโอกาสของพีทีประจวบนานๆได้สวนมาทีนะครับศิวกรเตียนกุลเข้าซ้ายแล้วมีตัวอ้อมหลังให้แล้วอ้อมเองด้วยครับกรีกอเปิดยัดมาแล้วลูกนี้ 2-0 ครับโอ้โห ร้ายจริงๆครับกรีกอครับโอ้ให้แล้วอ้อมเองครับ
จังหวะวิ่งอ้อมมาแล้วครอสข้ามตรงนี้ครับผ่านจากการนรินมาแล้วก็หลุดไปถึงสารัตที่วิ่งโฉบไปทางเสาสองครับ ศิวกรเนี่ยฝากมาให้นะครับโอ้โหแล้วกรีกอร์ก็จ่ายมาตรงจุดนัดพบได้เป๊ะเลยครับเกมรับของทรูแบงค็อกเองก็หลุดตำแหน่งกันไปหลายคนด้วยนะครับแล้วก็
แล้วไม่หัวตูมตามด้วยมองหากรีกอแล้วไปแล้วครับกรีกอติดเครื่องอีกคนหนึ่งครับกรีกอมาเร็วไม่ถึงนะครับกรีกอถึงก่อนแล้วล่างจอมาแล้วครับกรีกอดูเล่นอย่างไรครับมีฉัตรมงคลมาแล้วกรีกอตัดในมาเองกรีกอให้ออกซ้ายมาอีกแล้วลักษณะแบบเดิมครับโอ้โหลูกนี้ ไม่ได้ลูกที่3ครับโอ้โหสารัตจังหวะสปรินต์ขึ้นมานะครับ
โอ้โหนี่โดนกรีกอร์เล่นอีกแล้วนะครับตรงนี้เนี่ย เนี่ยครับบอลที่ฝากมาเกือบจะซ้ำรอยลูก2นะครับโอ้โหจังหวะสกัดแล้วสุดท้ายเป็นวันชัยครับ
จากลูกเตะมุมนะครับโค้งมาเสาแรกครับ บอล เป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของประจวบนะครับจังหวะยืดมือซ้ายของปฏิวัตินะครับปัดบอลทิ้งออกไป บอลทางขวาโอ้เวลาเพียบครับผมปกเกล้าเอาบอลลงปกเกล้าเปิดโด่งไปเสาไกลให้กับเอเวอร์ตันโคกย้อนมาครับมีตัวเคลียร์บนเส้นครับโอ้โหยังเคลียร์ได้ครับ บอลของแบงคอกครับปกเกล้าให้ทะลุช่องมาเอาละครับโอกาสของมูเซนได้เดี่ยวยิงลูกนี้ติดเซฟเอาบอลชนเสาโอ้โหไม่ได้ครับ โอกาสตีไข่แตกของทรูแบงคอก
โอ้โหจากจังหวะที่หลุดเข้ามาของมูเซนยิงไปติดเท้าของโสพลวิทย์แล้วก็เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับโอ้เป็นเจ้าถิ่นพีทีประจวบนะครับที่ นำทรูแบงค็อกยูไนเต็ด 2-0 นะครับ
จากลูกฟรีคิกของผู้มาเยือนครับรุ่งรัตน์เปิดโค้งไปด้านไกลเอาบอลตกยังมีเก็บตกได้ครับนิติพงศ์ตักย้อนกลับมาอีกทีนึงอ่ะมาเดลในโหมกแล้วสอดแบ็คโคกติดเซฟครับโอ้โห super save ของวรวุฒินะครับอีกทีนึงอ้าวไม่ได้
ตรงนี้ที่ให้มาแล้วมีโอกาสได้ควิดนะครับทอมเบียและจังหวะมงจ่อๆของมามูดนะครับ
ลูก้าอาดิชครับลงมาได้สดครับกระชากพาขึ้นมาครับลูก้าจี้ก็ใส่แล้วไปสุดเส้นนะครับลูก้าหักมาตรงนี้เอาแล้วดูจะยิงจ่อๆไม่ได้ติดเซฟอีกเอาแล้วดูซ้ายทีนึงครับบอลติดบล็อกอีกจ่อๆที่เอาจนได้ครับบียูโอ้โหเรื่อง 3-4 หนนะครับไล่มา 1-2
โอ้โหแล้วจังหวะจบสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นรุ่งรัตน์นะครับที่ยิงเข้าไปครับการกระชากขึ้นมาของอดิศทางซ้ายนะครับที่ให้มาจังหวะแรกเนี่ยมามูดยิงตอนแรกไปติดบล็อกก่อนนะครับ แล้วดาบ2นี่ก็ เป็น จังหวะการ เคลียร์ของคีรอนที่มันไม่ขาดนะครับธีรพันธ์ยิงติดเซฟแล้วเป็นรุ่งรัตน์นั่นแหละที่ไปซ้ำเข้าไปครับ
ทางซ้ายมีลูก้าอาดิชกดมาแล้วฝากที่อาดิชก่อน แต่ธีติพันธ์จะอ้อมให้อาดิชเข้าในมาครับอาดิชเงยหน้ามองแล้วหักมาช่องนี้เอาครับธีติพันธ์เข้าขวาแปรเลือกเสาไกลครับโอ้โหแล้วตัวซ้ำได้ยิงเป็น 2-2 ครับโอ้โห พอมีอาดิชลงมานี่คนละเรื่องเลยนะครับเกมบุกบียูเนี่ย
โอ้โหเนี่ยจังหวะที่หักเข้ามาด้านในของอาดิชครับแล้วมูเซนเนี่ยป้ายย้อนกลับมาให้ปั่นจังหวะแรกธิติพันธ์เนี่ยติดเซฟแต่บอลที่วรวุฒิปัดมามันมาเข้าทางปืนของมามูดที่วิ่งตามมาเก็บตกจากเสา2พอดีครับโอ้แล้วไม่มีตัวประกบเลยนะครับเล่นของพีทีประจวบ
บอลมันยังไม่ไปไหนนะครับบอลขลุกขลิกกันอยู่แล้วดูธีติพันธ์เก็บได้ธีติพันธ์ม้วนกลับมาเปิดติดเอ้าแล้วบอลกระเด้งกระดอนมาโอ้โหรวบลูกนี้จุดโทษครับโอ้โหถึงช้ากว่าครับ ว่าวรวุฒิ
ถึงบอลช้ากว่าครับ
วิ่งเข้ามายิงไม่เหลือครับ3-2ครับนาที76นะครับทรูแบงคอกขึ้นนำครับ
ในไทยลีก เลือกยิงไปทางมุมขวานะมูเซน วรวุฒิก็พุ่งไปคนละทางครับ
10 นาทีในทดครบแล้วนะครับบอมใส่ทีนึงประจวบเปิดมาปฏิวัติออกมาคว้าได้ครับ แล้วออกบอลมาตรงนี้อาดิชเกี่ยวได้เหนียวหนึบเลยครับอย่างกระตะขอคนเดียวแล้วครับลูก้าอาดิช ดักจี้เข้ามาครับสับหลอกสับแล้วให้แล้วดู ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ธิติพันธ์พ่วงจันทร์เติมมายิงเป็น 4-2 นะครับ
ไทยลีกซีซั่นนี้ครับดูว่าอาดิชสับดึงจังหวะแล้วเห็นวิ่งสวนมาโอ้โหแต่ว่าเห็นธิติพันธ์เนี่ยวิ่งมาแบบนี้บ่อยมากครับในฤดูกาลนี้เนี่ย แต่ส่วนมากจะเห็นนี่คือ overlap มาเปิด
ครับ
อันนี้คือหลุดมายิงแล้วเป็น action สุดท้ายในเกมนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับที่บุกมาเอาชนะพีทีประจวบได้4-2 ทรูแบงค็อกก็จบเป็นอันดับที่2ของซีซั่นนี้นะครับเก็บได้69คะแนนนะครับ